สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาออนทัวร์หามะขามกันนะครับ ตามมาเลย
เออ หามะขามนะครับเนาะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศของบ้านเฮาเนาะ ก็สิมีน้ำไหลนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิปล่อยมาจากเขื่อนเนาะพี่น้อง ปึ๊บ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  หลังจากเฮาก็สิพักซ้อมเต้นเนาะ เฮาก็สิไปหาบักขามมากินเนาะพี่น้อง เฮาอยากส้มแหม
แล้วเฮาก็สิแล่นเข้าห้องน้ำ
เดี๋ยวเฮาก็สิขี้แตกเด้อพี่น้องเด้อ แม่นบ่ มันเขาปล่อยน้ำไปตะเล่นเนาะ
น้ำใสแฮง
เออ
ตะเล่นแฮง
หันหน้ามันได้สู ใส่ต้นมะขามเฮา เนาะ นี่แหละพี่น้อง
วิถีชีวิตของหมอลำนะทุกคน
แม่น อันนี้เลยเฮาก็ไปหาเอาบักขาม
วิถีชีวิตของหมอลำจริงๆ ก็ฝากติดตามด้วยนะ
เอาอย่าว่าเถอะเว้ย ไผละว่าบักถิ่มเบิดละเว้ย มีแต่อันต้นมัน นี่พี่น้อง
อันนั้นมันเป็น
ไม่ใช่ต้นนี้หรือเปล่า
ต้นนี้หรือเปล่า
แม่นอยู่บ่เตย ฮะ มีแต่ยูทูบเบอร์เว้ย
โอ้ย คันอยู่แถวบ้านฉันน่ะบ่ยากดอก มันสามก้าวก็ถึงสวนมะขามแล้ว
มะขามหวานเพชรบูรณ์เหรอ
ใช่ มันเป็นมะขามเปรี้ยว มะขามหวาน
มึงเนี่ย มันไหลมาแต่คลองเนาะ
อุ้ย ยาย ฉันอยากเล่นน้ำแฮง
เออ เป็นตาเล่นดีแฮงเว้ย
ว่างๆ เขามาเล่นบ่
อย่าว่าซะเว้ย กูอยากมันคัน คันบักหอยคัน ฮะ
นู่นดีบักหลายอยู่
ใส่ เออ แบบ อุ้ย อุ้ย อีนี่มันไปจากไหนละเฮ้ย มาแม่เต้ย
สวัสดีครับ
เต้ยไปจากไหนมึง เดี๋ยว
กีตาร์ระวัง
เอามาเอาโทรศัพท์กูแน่
ฮะ เอามา สิกระโดดบ่
เออ กระบ่ละเว้ย
อันกองหน้ากองหลังนี่ พี่น้อง เบิ่งความอยากเล่นตามเฮา
เรื่องพี่น้อง
กระโดดข้ามมา
ข้ามได้ไกลเด้เว้ย
บ่ไกลอ่ะ
บ่ได้เด้อเว้ย กูลองขอดิ
พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง
เลิกบ่เฮ้ยนี่
อุ้ย พี่ตา พี่ตา มันลึกไหม
เลิกบ่เลิกเฮ้ย บ่เลิก บ่เลิก
ไม่ตาเล่นแฮงอุ้ย น้ำเย็นบ่
อยู่ย่างใกล้เด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ครับ ก็ลงน้ำพี่น้อง
อุ้ย เป็นตาเล่นแฮง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ น้ำก็ไหลดีพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ เนี่ย อุ้ย อย่า อย่า วิถีชีวิตของหมอลำแบบนี้แหละ
เนาะ
เต้นกินรำกินจริง อยู่ชีวิตลำบาก แต่ก็ต้องสู้เพื่อความรักนะทุกคน
ใจบ่ฮักอีหลีอยู่บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อ
เอาขึ้นมาเถาะ
ฮักอีหลีเด้อ ถึงสิมาอยู่ในจุดนี้ได้
ใจต้องรักจริงๆ ใจไม่รักอยู่ไม่ได้
ซ้อมพู้น ตี 3 ตี 4 ก็บ่ได้นอน
ทุกอย่างมีความกดดันมาก แต่เพื่อผลงาน มีทุกสถานการณ์
สูมาเอากูขึ้นแน่ มาพี่น้อง
ฉันขึ้นเอง
นี่เอาไปขึ้นไปเลย
เธอ
เออ เยขึ้น ถือไว้ติละหนูลูก
เอาเสียวเสียวใส่หยังล่ะวะ
ก็ใส่หั่นล่ะ เอาก็ให้เขาติล่ะ อ๋อ อีนี่แหม
อีหลี อาจจะเอาให้
น้ำสิงสิอยู่เว้ย
ฝั่งไหนละ ฝั่งไหนมันเยอะสุด
สู้สิเป็นตรงไหนนี่ เอา
ฝั่งนี้บ่
ฝั่งไหนมันหลายเตย นี่ไงตรงนี้นี่ เอาไม้มาต่อยเตย
โอ้ย อย่าว่าเถาะ ข่อยขึ้นมาแล้ว ให้ข่อยปีนไปให้
เออ ไปมันสุดก่อน เอาถุงไปนี่ เอาบ่ถุงนี่
อย่าว่าลิงเด้อ อุ้ย มดแดงหลากหลาย อุ้ย อุ้ย อ๋อ ออกไป
ฮะ
มดแดงหลายแฮง
จะตกเด้อสูกู ข้อความเก่าเจ้ายังบ่อ่าน ยังบ่สนใจ <laughs> เอาไม้มาต่อยเตย นั่นๆ ต่อยตรงนี้นี่
มันสิหล่น
เอาก็ให้มันหล่นนั่นแหละเว้ย เอาอีนี่แหม บ่หล่นมันสิเก็บได้บ่
บ่หล่นดอก
นี่ไง นี่ก็เก็บเอานี่
อุ้ย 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 คือเกือบตายเด้อสู
อย่าว่าเถอะเฮ้ย
เหี้ย
เบิ่งพี่น้อง ตะตะแอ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 ะ
ความอยากกิน จ่มกินตั้งแต่อยู่นั่นล่ะ
เขาอยากกินก็เฮ็ดให้เขากินแหน่เฮ้ย ขึ้นให้เขากินแหน่เฮ้ย คนมันอยากเนาะเตยเนาะ
ได้อยู่นั่นล่ะ
คนมันท้องเนาะเตย ฮะ
ถอยก่อนนะข้างล่าง
คนท้องก็ต้องรับผิดชอบเนาะเตย โอ้ย อีนี่แหม กูบอกก็บ่บอกมึงกูแน่ ฮะ ฮะ
ดังและยิง
ดังและยิง อุ้ย จะเป็นเพิ่นงามเนาะ เพิ่นดัง เพิ่นยิง เพิ่นว่า
อุ้ย กูอยากขึ้นไปจุดนั้นที่สุด
เบิ่งพี่น้อง อ๋อ พี่น้อง
พี่น้อง อย่ามาถ่ายไข่หีข่อย
เอา ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เร็วๆ ฝากคลิปแหน่
อุ้ย
เอา ฝากคลิปแหน่
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องต๊ะนครินทร์นะครับ
Channel แน่
Channel
<laughs>
ฝากติดตามน้องอีด้วยเด้อปีนี้
โอเค ไปแล้วนะครับ
จะทำคลิปนำกันบ่อยๆ อยู่ดอก